การใช้งานตู้เซฟ demo นะครับรุ่น ดี เอส หกเจ็ดห้า นะครับ ตอนนี้ทำการเปิดเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ตั้งรหัสเป็นเบอร์เดียวนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราตั้งขีดตรงกลางนะครับที่ศูนย์นะครับอ่ะหมุนมาที่ศูนย์ก่อน นะครับ จากนั้นนะครับอ่ะเราหมุนไปทางขวาเลยครับ ตอนนี้ผมตั้งเป็นเบอร์ห้าสิบ หมุนไปทางขวาสี่รอบนะครับ ขีดตรงกลางผ่านห้าสิบนะครับ นับเป็นหนึ่งรอบ เราหมุนให้ครบสี่รอบครับ หนึ่ง สอง สามนะครับร้อยไปสี่หยุดพอดีห้าสิบถ้าเลยก็เริ่มเริ่มรอบต่อไปนะครับอ่ะตอนนี้ครบแล้วนะครับห้าสิบจากนั้นพอครบเสร็จก็กลับมาทางซ้าย ถ้าถูกต้องมันจะมาติดล็อกอยู่ที่ประมาณศูนย์แค่นั้นเองครับ
ครับสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานตู้เซฟครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Kingdom Pilot นะฮะ leeco Taiyo chubb Wingsun President Demo Sure นะครับ ตู้เซฟเปิดไม่ออกนะฮะ ลืมรหัส กุญแจหายหรือแบตเตอรี่หมดนะฮะ หรือว่าจะสอบถามเกี่ยวกับการตั้งรหัสนะฮะ ทั้งระบบหมุน ระบบดิจิตอลนะครับ เราก็ยินดีให้คำปรึกษา หรือโทรมาสอบถามโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆนะฮะ ข้อมูลตู้เซฟที่ลูกค้าสนใจนะฮะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด แปด ห้า แปด ห้า แปด ครับ หรือทาง ไลน์ ครับ ไอ ดี ไลน์ พิมพ์คำว่า Safe House นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องทาง YouTube นะครับ คลินิกตู้เซฟโดยช่างเฮงนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่มีประโยชน์นะครับ เกี่ยวกับการใช้งาน ตู้เซฟได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ขอบคุณมากครับ